นะสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแท็กเตอร์โดมครับ เดี๋ยววันนี้พามาดูนะครับ MU4902 ครับผมเป็น
ทางเขาเด้อ
ตัวใหม่ล่าสุดครับ MU Series ตัวใหม่ล่าสุดนะครับนะ ตัวนี้รถเจ้าพ่อน้ำหนักครับตัวนี้ครับ ดูจากเวทถ่วงหน้าเลยนะครับ นี่ครับ4ก้อนครับ 4ก้อนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ เดี๋ยวจะเอาเข้ารายละเอียดนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับใบมีดนะครับจะเป็น FD 190นะครับ190เซนนะครับเมตร90ของ L50 จะเป็น186นะครับ ก็ต่างกันอยู่นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูผานหลังครับผานหลังนี่ใช้เป็นของ M60 ครับ DS246HW นะครับ เป็นของ M60 นะครับใบ24นะครับ นะก็เท่ากันกับ M กับ L5018 นะครับ แต่ว่าน้ำหนักของเขาอาจจะเยอะกว่านะครับผม ตัวนี้ก็ติดกับบ่อดินครับคลิปเมื่อกี้นี้นะครับ นี่พอดีจอดอยู่ใกล้ๆครับ ก็เลยมาขออนุญาตเจ้าของรถรีวิวครับผม นี่ครับนะ
ไม่ขออนุญาต
เดี๋ยวมาดูหูลากครับผม
รักไทยครับรักไทย
หูลากจะเป็น ของใหญ่เลยครับ ตัวใหญ่เลย เป็นคล้ายๆของ M70 เลยนะเหมือนเลยแหละนะครับ แขนกลางใหญ่มากครับ แขนกลางนะครับนะ ชุดต่างๆก็คือรวมๆแล้วคือใหญ่กว่า L50 นะครับผม รวมๆแล้วนะครับนะก็จะมีบางอย่างนะครับที่เล็กกว่า แต่ส่วนมากจะใหญ่กว่าเลยครับ ไม่มีอะไรเล็กกว่าหรอก เพราะว่ามันก็เป็นรุ่น M เนาะเขาก็ มันต้องใหญ่กว่า L อยู่แล้วนะครับ รุ่น M นะ ตัวนี้มีที่เก็บประแจด้วยนะครับ นี่ โอ้โหคูโบต้านี่เขาก็ออกแบบได้ดีนะครับ นี่ครับ อันนี้ตำแหน่งเกียร์ครับเกียร์ก็เปลี่ยน
เราเรื่องแบบที่เรา
มาอยู่ตรงนี้ครับ
การตลาดเขาเป็น
เปลี่ยนมาอยู่ด้านขวามือนะครับ ปกติอยู่ตรงกลางถ้าเป็นรุ่น L นะครับ กับ M60 จะอยู่ตรงกลางนะครับ รถดำไปนะครับ210ครับตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวมาเจาะเรื่องรถไถดีกว่านะครับ ยางหน้านะครับขนาด 8.3/20 นะครับ ขอบ20นะครับ โอ้ก็ถือว่าใหญ่ใหญ่กว่า L50 นะครับ นี่ครับ ยางหลังครับ 14.9/28 นะครับ ยางหลัง นี่ครับยางหลังก็ใหญ่กว่า L50 นะครับ โอ้ใหญ่ครับรุ่นนี้นะครับ ถ้าเอาไปไถแบบไปปลูกอ้อยนะครับสำหรับงานไร่นี่ก็คือเหมาะเลยนะครับ
ดีว่า
นะแต่ว่าถ้าจะเอาไปปั่นตมนี่ก็
ไม่เคยเห็น
มันก็ได้นะครับ ถ้ามันไม่จมนะ
เรียง คือท่านที่เเข้าไว้
<laughs> นี่ครับ
ระดับนี้ก็คือทางที่ระดับ
สปอตไลท์ครับ โครงหลังคานะครับ จะเป็นรูปแบบใหม่ครับ เป็นรูปตัว U นะครับ
ถ้าเข้าโค้ดตรงนี้ลงในคือเราครับโค้ดลง
นะรูปตัว U คือ
ก็ ทางก็ติดตั้งอยู่ครับประมาณ
มันจะดีกว่ารุ่นเดิมหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้นะครับ แต่ว่าเขาได้ยินเขาว่ามันดีนะ มันเป็นโครงนิรภัยแบบใหม่นะครับ นี่ครับโลโก้ก็เป็นแบบใหม่ครับคูโบต้าเป็นแบบโครเมียมนะครับผม
ผมสายขี้มูครับ
โลโก้คูโบต้าครับผม แล้วก็ รองรับ B20 นะครับนะรุ่นนี้นะครับ
แต่บนแนะนำ
ก็ไม่มีอะไร นะรีวิวมากนะครับ เพราะว่าข้อมูลผมไม่แน่นนะครับนะถ้าข้อมูลแน่นๆก็จะพูดได้เยอะอยู่นะครับผม เดี๋ยวพามาดูรูปร่างภายนอกแล้วกันนะครับ นี่ครับ สวยครับ สวยเลยนะครับ นี่ครับอ๋อตัวนี้ก็คล้ายๆ L50 นะครับ เจาะนะครับ ตรงข้างๆฝากระโปรงนะครับ ของ L แต่ว่าของ L50 จะเป็นแบบพลาสติกนะครับ ตรงนี้นะครับนี่แต่ว่าตัวนี้เป็นเหล็กนะครับไม่ใช่เป็นเหล็กหรอกมันเป็นเนื้อเดียวกันกับ ฝากระโปรงเลยนะครับ รูปแบบใหม่นะครับของไฟตานะครับ จะเป็นแบบเหลี่ยมนะครับ เหลี่ยมเป็นเหลี่ยมนะครับนี่เป็นเหลี่ยมนะ ซึ่งของรุ่น L ก็จะ คล้ายๆมันจะกลมๆกว่านิดนึงนะครับ หน้ากากก็โอ้ดูรวมๆแล้วก็สวยครับบึกบึนครับ ล้มป่าล้มอะไรนี่ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ เจ้าพ่อน้ำหนักนะครับ นะแต่ราคาก็จะตึงกว่า L50 นะครับ เพราะว่ามันใหญ่กว่านะครับ ขนาดก็ 49 แรงม้านะครับนะเดี๋ยวผมว่ามันจะเกินอยู่หรอก เกิน 49 อยู่นะครับ เพราะว่าดูจากการทำงานนะครับนะผมก็ดูจากหลายๆช่องอยู่นะครับ ก็ถือว่าแรงดีนะครับ รุ่น MU49 ตัวนี้นะครับ นะ อ่ะรถดำมาอีกแล้วครับ ไปนะครับรถดำ นี่ครับโอ้โห ดูปลายท่อสิครับ ไทเทครับ ฝาครอบน็อตอีกนะครับ นี่ครับ MU49 ครับหน้าปัดน่าจะเป็นแบบดิจิตอลนะครับนะรุ่นใหม่เขาจะทำเป็นแบบดิจิตอลนะครับเกียร์เปลี่ยนทิศทางนะครับทิศทางจะเป็นแบบ synchro shuttle นะครับผมเดินหน้าถอยหลังโดยไม่ต้องหยุดรถแต่ว่าต้องเหยียบคลัตช์นะครับตัวนี้นะ คลัตช์ก็น่าจะเป็นคลัตช์แห้งนี่แหละครับไม่น่าใช่คลัตช์น้ำมันนะครับ นะ นี่ครับ แขนยกครับ โอ้โหใหญ่จริงๆครับ ไม่เคยมาดูใกล้ๆสักทีนะครับ นะ ใหญ่ๆครับใหญ่
ขั้นแล้ว
นี่ครับ control นะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ นะ PTO ก็2ตำแหน่งเหมือนกันนะครับ อ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ถือว่านานแล้วเนาะ5 นาทีละ ก็ขอฝากคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันกับผมคลิปหน้านะครับกับแท็กเตอร์ลมสวัสดีครับ